หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็ถึงเวลามารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือไฟฉายติดปืนสั้น BB gun นะครับตัวนี้นะครับผมได้มาจาก Lucky Airsoft นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นงานจีนนั่นเองนะครับก็คือเหมือนที่ผมเคยสั่งมาเนาะเห็นในอาลีก็มีขายอยู่นะครับแต่มันราคาพอๆกันนะผมว่าสั่งเจ้าในเมืองไทยดีกว่าเร็วกว่าด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นมากนะครับมันน้ำเสียเวลาเนาะตัวนี้นะครับก็เป็นแพ็กเกจอย่างนี้มานะครับสีดำแบบนี้นะครับแต่เขาจะติดอันนี้มานะครับ Toy Version นั่นเองนะครับนั่นก็คือสำหรับ BB gun นั่นเองนะครับเป็นงานจำลองแบบนะโอเคแพ็กเกจประมาณนี้เปิดดูข้างในกันเลยเปิดมาก็จะเจอเขาจะมีบุฟองน้ำกันกระแทกนะครับแล้วก็มีไฟฉายอยู่ในซองพลาสติกมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับอยู่ในนี้นะครับอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีคู่มือเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Sotac นะครับตามหน้านี้นะครับแต่มันเป็นงานจำลองแบบนะครับสำหรับ BB gun เนาะซึ่งสำหรับ ต้นแบบมันก็คือเนี่ยครับเป็นยี่ห้อ Streamlight นะครับแต่รุ่นมันจะเป็นชื่อเดียวกันนะก็คือ TLR 1 HL นั่นเองนะครับในของ Streamlight จริงมันน่าจะประมาณ 200-300 ลูเมนมั้งผมเคยเห็นข้อมูลมานะและราคามันก็จะ แพงมากนะครับอันนี้เป็นงานจำลองแบบสำหรับ BB gun เนาะก็ราคาย่อมเยาวนะครับพอเล่นได้ไม่ซีเรียสนะครับตัวงานมีสีดำเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นรุ่น TLR1 รุ่นน่าจะรุ่นแรกนะคือจริงๆผมเลือกรุ่นนี้มาเพราะผมอยากได้สั้นหน่อยนะครับก็คือไม่อยากได้ตัวยาวนะเรื่องของเรื่องผมจะไปติด Glock 18 นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนแรก Glock 18 ผมติด Sofa X 300ใช่ไหมแต่ผมย้ายมาติด KSC M9 แล้วนะครับก็คือมันพอดีสวยดีกว่านะครับก็เลยต้องหาติด Glock ใหม่นะครับโอเคมาดูต่อนะครับตัวงานเป็นอลูมิเนียมนะครับน่าจะแข็งแรงอยู่นะที่ผมเคย ซื้อมาใช้ก็ยังดีอยู่ทุกตัวนะครับตัวนี้หน้าเลนเป็นแบบนี้นะครับกว้างใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ไฟสว่างพอสมควรผมลองดูแล้วนะครับมีสกรีนต่างๆนะครับบอกอย่างนี้นะข้างล่างจะเป็นประมาณนี้นะครับนะตรงนี้จะไม่ยาวเท่าไหร่ก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็อันนี้บอกวิธีใช้ถ่านนะครับถ่านที่ใช้จะเป็นถ่านขนาด CR 123A เจ้าประจำเจ้าเก่านะครับ2ก้อนแบบนี้นะครับ วิธีติดตั้งก็จะมีรางตรงนี้สำหรับติดรางใต้คางปืนสั้นนะครับแล้วก็มี น็อตไขตรงนี้ใช้นี้ไขนะครับนี่หรือใช้มือใช้เหรียญก็ได้นะครับแล้วก็เขาจะให้ตัวนี้มานะครับตัวล็อกกับรางนะครับร่องตรงรางครับผมว่าสำหรับปืนรุ่นต่างๆนะคิดว่านะและตัวนี้ที่เขาติดมาก็คือติดมันจะเขียนว่า GL ผมว่าน่าจะย่อมาจาก Glock นั่นเองเพราะว่าเป็นมาตรฐานนะครับแต่ตัวนี้ก็จะมี เขียนมาด้วยนะครับก็คือ 1913 90 2 TSW 99 ผมว่าน่าจะเป็นชื่อรุ่นปืนนะแต่ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็วิธีใช้งานนะครับก็คือนี่ เปิดใส่ถ่านที่เปิดจะอยู่ตรงนี้เป็นแผ่นเหล็กงัดขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดปึ้งมันก็จะยกเกิดการยกตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็กดนี่ออกมานะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ตามที่เขาบอกนะครับอันนี้เอาบวกเข้า อันนี้เอาลบเข้านะครับปึ้งแล้วก็เอาไอ้แง่งตรงนี้นะครับล็อกไปตรงนี้นะครับแล้วก็ กดแผ่นเหล็กอย่างนี้ปิดปึ้งเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วเวลาใช้งานก็คือมันจะมี2โหมดนะครับก็คือปิดเปิดก็คือเปิดอย่างนี้นะครับก็จะเปิดไฟตายอ่ะคือฉายเลยนะครับแล้วก็ มีกระพริบหรือแบบเทคนิคอนนะครับให้ศัตรูตาผ้านะแต่เราต้องกดแบบนี้นะกดอย่างนี้ก่อนจึงหนึ่งนะครับแล้วก็กดลงมาเนี่ยนะครับมันก็จะกระพริบนะครับนี่แบบนี้หรือว่าจะใช้วิธีแบบไม่ต้องกดแช่นะครับกดเปิดกดปิดอย่างเงี้ยแบบนี่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปิดได้นะครับเห็นไหมไฟก็สว่างพอสมควรนะครับถ่านผมนี่ก็ถ่านเก่าแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปทดสอบข้างนอกดูในมืดๆดีกว่าว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับถ้างั้นเรามาลองติดตั้งในตัวปืนนะครับปืนที่ติดก็คือ Glock 18C ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะเนี่ยลองตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยครับมันน่าจะนี่เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะกว้างกว่าไปน่าจะเป็นของอีกรุ่นนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่วิธีใส่แล้วก็คลายนี่ก่อนนะครับ คลายมาให้มันแบบกว้างหน่อยนะครับตัวนี้มันเป็นสปริงอยู่แล้วนะครับสำหรับรัดนั่นเองนะครับแล้วก็ยัดนี่เข้าไปนะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บโอเค ให้มันล็อกให้ไอ้ตรง เนี่ยแง่งตรงนี้ล็อกกับไอ้ช่องรางนะครับแล้วก็ใช้อันนี้ไขนะครับ หรือว่าจะใช้เหรียญก็ได้นะผมว่านะหรือมือเนี่ยขันไปก่อน โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะเนี่ยผมก็ได้ประมาณนี้เพราะว่าตัว300จะยาวมากกว่าหน่อยนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แต่ผมก็ ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ดีกว่า <laughs> ที่มีอยู่ที่หาได้นะเพราะอีกตัวนึงมันจะสั้นไปหน่อยอ่ะสั้นก็สั้นไปเลย <laughs> ยาวก็อย่างเงี้ยแหละพอดีก็ มีไอ้ตัวนั้นแหละแต่ตัวนั้นผมมีแล้วไงอีกตัวนึงไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ผมมีแล้วไงมันก็เกือบพอดีแต่ผมอยากจะได้เป็นตัวใหม่อะเปลี่ยนหลายๆแบบนั่นเองนะครับก็เลยเอาตัวนี้เนาะ ก็โอเคนะครับใช้ได้นะ สวยงามเลยนะแล้วดูแข็งแรงด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองมืดๆกันดีกว่านะครับว่ามันจะสว่างสักขนาดไหนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองไฟฉายกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเปิดโหมดปกติก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสว่างใช้ได้เลยนะดูเลยครับนี่ สว่างเลยนะโอเคใช้ได้เลยนะครับ แต่เห็นว่าเปิดติดต่อกันได้สักพักนึงเหมือนกันนะครับแต่สำหรับตัว จำลองตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะขนาดไหนนะครับโอเคทีนี้ดู โหมดกระพริบนะครับ นี่กระพริบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทางยุทธวิธีนะทำให้ศัตรูตาพร่านะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะผมว่าถือว่าใช้ได้นะสำหรับเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจไงก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับตัวนี้มันแต่เป็นตัวเก่าแล้วแหละมันมีตัวใหม่ๆเข้ามาเยอะแล้วนะครับก็ไงลองเสาะหาดูแล้วกันนะครับราคาไม่แรงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยที่นี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ